อยากจะมีคำพูดสักคำที่แทนความจริงจากใจที่มี อยากจะสื่อความหมายดีๆที่พอจะทำให้เธอได้เข้าใจ คำบางคำที่ดีสักคำหนึ่ง คำบางคำที่จะซึ้งกินใจ ที่จะพอจะใช้แทนใจจากฉัน แต่จะมีคำพูดคำใด ที่แทนความจริงจากใจให้กัน ต่อให้คำเป็นร้อยเป็นพันก็คงบรรยายไม่พอได้เหมือนใจ ความเป็นจริงที่เห็นที่เป็นอยู่ คงจะดีกว่าคำพูดใดๆและไม่มีสิ่งไหนมากมายกว่านั้น แทนสัญญา แทนสายใย ในหัวใจ ที่นิรันดร์ ก็คือความจริงใจ ที่คงมั่น ที่ตัวฉันนั้นมีให้เธอมีหัวใจ และสายตา แทนสัญญา ว่ารักเธอ และจะมีเพียงพอมาให้เธอผู้เดียว ความเป็นจริงที่เห็นที่เป็นอยู่ คงจะดีกว่าคำพูดใดๆและไม่มีสิ่งไหนมากมายกว่านั้น แทนสัญญา แทนสายใย ในหัวใจ ที่นิรันดร์ ก็คือความจริงใจที่คงมั่น ที่ตัวฉันนั้นมีให้เธอ มีหัวใจ และสายตา แทนสัญญา ว่ารักเธอ และจะ มีเพียงพอมาให้เธอผู้เดียว
สมคำว่าผู้ให้ใช้กัลยาณมิตร ทุกก้าวของชีวิตชายชื่อสุวิทย์เขาทวิน เป็นคนต้องสม่ำเสมอเตี่ยและแม่พร่ำสอนจนเคยชิน ว่าเราเกิดมาจากดินลูกเอ๋ยอย่าสิ้นกตัญญู ผู้พิชิตความไม่เป็นธรรม ชูตระกูลเลิศล้ำคือผู้นำองค์กรที่ดี จิตวิญญาณมุ่งรับใช้ ถึงความสุขประชาชี ซื่อสัตย์มั่นคงซื่อตรงยุติธรรม ที่มีแต่ให้ ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ที่มีแต่ให้ ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ก็เลยเอามาไว้ในบทเพลงนี้ด้วยครับ
อ่าโอ้โหนี่
ขอบคุณพี่มากครับขอบคุณพี่มากครับ
เจ้าเจ้าภาพขึ้นมานะครับ
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นรักเธอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป
ในบทเพลงนะครับของผมที่ชายคนหนึ่งครับผมนึกเสมอ
ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
ชีวิตคนเราต้องมีความกตัญญูครับผมนึกเสมอครับ ในบทเพลงผมนะครับสุดท้ายจะมีอยู่ท่อนหนึ่งตอนสุดท้ายที่เพลงว่าชายคนหนึ่งนะครับ สมคำว่าผู้ให้ ใช่กัลยาณมิตรทุกก้าวของชีวิตชายชื่อสุวิทย์คำถวิล เป็นคนต้องสม่ำเสมอเตี่ยและแม่พร่ำสอนจนเคยชินว่าเราเกิดมาจากดินลูกเอ๋ยอย่าสิ้นกตัญญูครับต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับชีวิตผมยึดถือปฏิบัติแล้วเตี่ยผมนะครับสอนผมตลอดเวลาว่าลูกสิ่งสำคัญที่สุดคือความสม่ำเสมอ ลูกเราต้องมีความกตัญญูความกตัญญูจะเป็นบ่อเกิดแห่งความเจริญครับเขาสอนผมเตี่ยผมสอนมา
จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
ก็ขอ อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายกรรมดีที่พวกเราได้สร้างสมกันไว้ ได้เป็นอานิสงส์ปัจจัยทำให้ท่านสุวิทย์ชูตระกูลพร้อมทั้งครอบครัวครอบครัวก็ประกาศชัดเจนแล้ว หนึ่งจิตตาสอง
สุจิต
สุจิต
จิตวิทย์
จิตวิทย์และคนสุดท้าย
ตราวิทย์ตราวิทย์ตราวิทย์
ตราวิทย์นะตราวิทย์นี่คงชื่อ
ตากวิทย์นะ
เออตานะเอาเอาแม่ขึ้นก่อนพ่อนะ
ใช่ครับ
ครับก็ขอ
แม่ต้องเป็นใหญ่มากครับสุดท้าย
ขอให้ครอบครัวของท่านสุวิทย์ชูตระกูลจงประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง สุขภาพร่างกายเรื่องสำคัญนะร่ำรวยไม่เกี่ยวนะขอให้สุขภาพดีแล้วก็มีคนรักอย่างนี้ตลอดไปตลอดไปครับขอบพระคุณมากครับ Happy birthday to you.
ความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ ถ้าเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน
รอบชีวิตก็วันเกิดเอ่อครบรอบ
จะมีเธอจะมีฉัน
หกสิบเจ็ดปี
มีกันตลอดไป
มา
ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก
รอบหนึ่งแล้วนะคะ ก็อยากให้พี่ดูแลสุขภาพ
ยิ่งรักเธอหมดใจ
อย่างอื่นก็ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะค่ะ เรื่องเรื่องสุขภาพอย่างเดียวค่ะ ให้มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ จะได้ เป็น ที่รักของน้องๆทุกคน ตลอดไปนะคะ